หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดตัวสารกำจัดหญ้าที่มีชื่อว่า
หญ้าร้ายตายเกลี้ยงนาต้องสามพลังบวก
สามพลังบว ก ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไปครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า Happy การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับเรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับแล้วก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนาต้อง Happy การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับผมเอาครับพี่น้องครับยังที่ผมได้เกริ่นนำกับพี่น้องป้องไปนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับ ฤกษ์งามยามดีครับวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเมื่อเริ่มต้นนะครับของการที่เราจะทำการเปิดตัวนะครับผมสารกำจัดหญ้าในข้าวนาปีนะครับที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่ขายดีที่สุดนะครับใน สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือสามพลังบวกครับพี่น้องครับพี่น้องซึ่ง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับสำหรับพ่อพี่น้องป้องไป ทั่วไทยเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะยิ่งนะครับผู้ที่เฮ็ดเข่าหน้าปีนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นหญ้านะครับจำพวกไหนก็แล้วแต่นะครับใบแคบใบกว้างนะครับตระกูลเถาตระกูลเครือนะครับตระกูลผือต่างๆนะครับผมเอารายละเอียดต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัตินะครับของสามพลังบวกของเรานะครับผมมีตัวยาอะไรบ้างนะครับแล้วก็วิธีการจะใช้อย่างไปพบกับผู้เชี่ยวชาญของเราได้เลยครับผมสวัสดีครับเฮียอุ๊ดครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
เฮียอุ๊ด ผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านเคมีภัณฑ์นะครับจะมาพูดถึงเรื่องของสามพลังบวกในวันเปิดตัววันนี้ครับเฮียครับผม
ได้เลยครับอาจารย์ครับครับสวัสดีครับ แฟนคลับแฮปปี้การเกษตร Channel ทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านผมเฮียอู๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับวันนี้ทางอาจารย์ก็มาเปิดตัวนะครับยาฆ่าหญ้าใบแคบใบกว้างกกเถาเลื้อยในข้าวนาปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเลยนะครับอาจารย์
ครับผมในแต่ละปีเราก็จะทำการเปิดตัวกันเนาะ
ครับ
แล้วก็สำหรับสามพลังบวกของเราเบื้องต้นให้พี่น้องป้องปายได้รับทราบก่อนว่า
ครับ
เราได้ทำการเปิดตัวมากี่ปีแล้วครับเฮีย
อ่าครับสำหรับสามพลังบวกเราก็เปิดตัวปีนี้เป็นปีที่สามนะครับอาจารย์
ปีที่สามแล้วเนาะ
อ่าใช่ครับ
โดยเฉพาะยิ่งปีที่ผ่านมาได้รับการตอบรับจากพี่น้องป้องปายอย่างมากเลยทีเดียว
สูงมากเลยครับทั้ง
ขนาด
ทั้งยอดขาย
อืม
แล้วก็ผลงานของตัวสามพลังบวกครับอาจารย์
ขนาดคลิปในปีนี้ยังไม่ออกนี่วันนี้เนี่ยออกเป็นคลิปแรก
ครับผม
แต่พอให้พี่น้องเนี่ยดูจากคลิปในสองปีที่ผ่านมาย้อนหลังนี่ตอนนี้เนี่ยได้รับการกล่าวขวัญกันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับผม
ครับผม ครับผมครับ
เอาครับสำหรับท่านใด ที่ได้เคยลองใช้มาแล้ว
ครับ
ประจักษ์ถึงเรื่องของผลงานนะครับส่วนท่านใดนะครับพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยใช้ครับเฮีย
ครับ
อยากให้เฮียแนะนำนิดนึงนะครับว่าสามพลังบวกของเราเนี่ยคืออะไรนะครับผม
ครับ ครับผมก็สำหรับสามพลังบวกหรือว่าชื่อเต็มๆก็คือโพลีบิสสามพลังบวกแต่เราจะเรียกกันแล้วก็เกษตรกรเวลาโทรมาสั่งของนะครับอาจารย์ก็จะจำชื่อว่าสามพลังบวก
ครับ สามพลังบวกที่อยู่ตรงนี้อันที่จริงนี่นี่นี่ครับพ่อพี่น้องมาเบิ่งกันใกล้ๆนี่
อ่า ครับ
อันที่จริงมีคำว่าโพลีบีทสามพลังบวกแต่ค่อนข้างที่จะจำยาก
ครับผม
ก็บอกว่าสามพลังบวกเลยนี่
อ่าใช่ครับอาจารย์
เออสามพลังบวกสามพลังบวกเด้อสารกำจัดหญ้าในนาปี
อ่าครับผม
เออทำไมถึงบอกว่าสามพลังบวกครับเฮีย
ครับ ครับที่ชื่อว่าสามพลังบวกเพราะว่าในการระบาดของวัชพืชในนาข้าวเนี่ย
ครับ
มันมีหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นหญ้าก้องแขนหญ้ากอแดงหญ้ากระดูกไก่หญ้าข้าวนกเนี่ยตระกูลบ่าใบแคบนะครับอาจารย์
อืม ครับผมครับ
ครับหญ้านกสีชมพูนะครับเราก็จะมีกลุ่มที่หญ้าฆ่ายากมากๆอย่างเช่นไมยราบ
ครับ อ๋อครับ
ไมยราบที่แบบฆ่ายากๆมากต้นเหนียวๆรถเกี่ยวเจอแล้วไม่อยากลง
ครับ ครับ อ่าอ่าอ่า
นะตัวที่สองก็คือกลุ่มของสโหนหิน หรือสโหนแดง
อ๋อครับครับอืมอืม
หรือว่าโนหินโนแดงตัวนี้นะครับ
ครับผมครับ
ฆ่ายากมากกลุ่มเถาเลื้อย
เถาเลื้อย
พวกเครือตดหมูเครือตดหมานะครับแล้วก็พวกกระเฉดบกพวกอะไรแบบนี้
อ๋อ อ๋อ ครับ สรุปแล้วในนาปีเนี่ยของพี่น้องเกษตรกรทั่วไทยเนี่ย
นะฮะ
มีซัมมปีหญ้า
สมปิเลยครับอาจารย์ก็
อ่าแต่ว่าเราแบ่งเราแบ่งได้เป็นคร่าวๆนี้คือยังไง
อาแบ่งได้ก็จะหนึ่งแคบ
สอง
สองกก
กก
อ่ะสามใบกว้าง
สามใบกว้าง
สี่เถาเลื้อย
สี่เถาเลื้อยคือตระกูลเคีย
อาพวกเครือ
เกลืออ่าสรุปว่าคือ
ต่างๆอ่าเครือตดหมูตดหมาเลย
คือใบแคบใบกว้างกกแล้วก็ตระกูลเถาเลื้อยอ่าโอเค
เถาเลื้อย ครับผม ทีนี้
ครับ
เราก็เลยต้องจำเป็นต้องใช้ยาหลายๆอย่างเพราะว่า
อืม
ยาที่ใช้ในการกำจัดวัชพืชเหล่านี้นี่ยาหนึ่งตัวมันจะกำจัดได้แค่กลุ่มหนึ่งหรือสองกลุ่ม
อ๋อ
นะบางทีก็ได้
คือทำไมต้องหลายขวด
อ่าใช่ครับ
หลายชนิดด้วยกัน
อ่าใช่ครับ
เอาไม่มีแบบแบบเขาเรียกว่ายาวิเศษอ่ะ
ขวดเดียว ขวดเดียว
ขวดเดียวเลยแบบ
ได้ทุกอย่างทุกแนวเลยอ่ะ
ได้ทุกอย่างเออ
อ่ามันเป็นจินตนาการอย่างเดียวครับอาจารย์แต่ในความเป็นจริงเนี่ย
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ไม่มีเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยอยากได้แบบนั้นอาจารย์
ไม่มี อ๋ออ๋ออ๋อ
ยกไปขวดเดียวทุกแนวหญ้าหมดเลย
เออเออเออใช่ใช่ใช่
มีแต่คนอยากได้ถ้าใครผิดมาได้นี่ได้หมดเลยอาจารย์อ่าก็เลยอ่าในความเป็นจริงเนี่ยยังทำไม่ได้เพราะว่าสารเคมีแต่ละตัวนี่ก็กำจัดได้เฉพาะยาบางตัวยาบางตัวแค่นั้นเอง
เออเออ อ๋อ ยังทำไม่ได้ อืมแล้ว แล้วถ้าเอามารวมกันบางทีมันหักล้างกันอาจารย์
อ่าแล้วก็มีเกษตรกรบางคนอีก
เออเออ
นะจับยาสองตัวแบบนี้มาเลย
อ่า
มาเปิดขวดเปิดขวดแล้วก็เทใส่กันแบบนี้เลย
เอาเอาได้ไหมนี่
ผิดเลย
เอา
ร้อยทั้งร้อยผิดวิธีการห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ
เอาเลย เออ
ห้ามเอาโพลีบิสกับคาเพอร์
อืม
หรือว่าเอาอันกาแล้วมาเทเปิดขวดมาแล้วก็เทใส่กันแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า
เทใส่กันโดยตรงเลย
ครับ
เออ
ผิด
อ๋อเอาเหรออ๋ออ๋อตายตายตาย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ห้ามเลยนะครับเพราะว่ายาบางตัวมันไม่เข้ากัน
อืม ครับ อ๋อไม่เข้ากัน
ครับเราจะต้องมีน้ำเนี่ยเป็นตัวเชื่อม
อ๋อน้ำตัวเชื่อมเนาะ
ครับอ่าด้วยเหตุผลเหล่านี้นะครับอาจารย์
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของสามพลังบวก
สามพลังบวกของเรานี่ครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันใกล้ๆนะครับเอาสามพลังบวกของเรามีตัวไหนบ้างครับเฮีย
อ่า นี่ อ่าครับเรามาดู
แล้วคุณสมบัติเป็นยังไงบ้าง
อันดับแรกเลยมาดูคุณสมบัติของสามพลังบวกกันนะครับ
ครับผม
นะสามพลังบวกว่าอ่าในยากล่องนี้นะครับลักษณะต้องเป็นแบบนี้สีนี้เลยนะครับอาจารย์
ครับ ครับโอ้เป็นกล่อง
อาต้องระวังด้วยนะครับของแท้ต้องเป็นแบบนี้เลย
อ๋อ อ๋อเป็นแบบนี้
แล้วมีหน้าต่างโชว์ชัดเจนว่ามีสินค้าอะไรอยู่ข้างในเรียบร้อยเลยนะครับก็คือสามพลังบวกนะสูตรนี้จะมีคำว่าเข้มข้นขึ้น
อ๋อ อ๋อ เข้มข้นขึ้นหมายความว่ายังไงครับเนี่ย
หมายความว่าชุดที่เราเปิดตัวรุ่นแรกเนี่ยมันจะยังไม่เข้มข้นเท่ารุ่นใหม่
อ๋อ อ๋อ
รุ่นใหม่นี่มีการใส่ตัวอาวอนกาดเข้ามาแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นของคือปริมาณยาของยาหนึ่งในสามตรงนี้เนี่ยมากขึ้นื
อืม อ มอืมอืม
นะทำให้ประสิทธิภาพนี่ดีขึ้นมาในโดยเฉพาะอย่างปีที่แล้วนี่ตอบรับกันดีมากๆเลยครับอาจารย์
เข้มข้นขึ้นคือสูตรเข้มข้นมากยิ่งขึ้น
อ่าสูตรเข้มข้นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมปริมาณยาที่ได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็เลยให้ดูว่ากล่องสามพลังบวกจะเป็นกล่องแบบนี้
อืมอืม ครับผมครับ ครับ ต้องเป็นแพ็กเกจจิ้งแบบนี้โอเคครับ
แบบนี้เลยนะครับถึงจะเป็นของแท้แน่นอนได้นะครับทีนี้เรามาดูว่า
ครับผม ครับ
คุณสมบัติของสามพลังบวกนี่อ่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอาจารย์ครับครับสำหรับข้าวนาปีเป็นพืชที่มีพื้นที่การเพาะปลูกมากที่สุดในประเทศไทยคำว่านาปีเนี่ยคือปีหนึ่งปลูกครั้งหนึ่ง
ครับครับ อ่า
ส่วนใหญ่อยู่นอกเขตชลประทาน
อ๋อ
นะครับก็อาศัยน้ำจากเทวดาน้ำฟ้าน้ำฝนเป็นหลักวัชพืชในข้าวนาปีนี่มันมีสมปีอาจารย์อย่างที่กล่าวไปตอนแรกเลยตัวแรกเลยที่เราเจอเยอะที่สุดเลยคือหญ้ากระดูกไก่
อ๋อ ครับ อ่า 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 อืม
อ่ากระดูกไก่ตัวนี้นี่
อืมอืม
ทางอีสานบางที่นี่เรียกหญ้าก้องแขนนะอีสานใต้เรียกหญ้าไก่กอแดง
อ่า
อ่าเนี่ยพวกนี้กกจะแหล่ๆ
อ่า
อ่าดอกจะเหมือนธูป
อ๋อ
ใบเหมือนข้าวเลย
โอ้หญ้าดอกธูปบางบางพื้นที่บางบางพื้นที่เรียกหญ้าแดงหญ้าเดือยแบบนี้อ่า
อ่าครับหญ้าแดงหญ้าเดือยหญ้าก้องแขนหญ้าดอกธูป
อ่า อ่า
อ่าลักษณะคือกกแหล่
อืมอืม
นะใบเหมือนข้าว
อืมอืม
ดอกเหมือนธูป
ครับ
อ่าอันนี้ตัวแรกตัวที่สองหญ้าข้าวนก
อืมข้าวนก
โอ้อันนี้ก็รู้กันจากเยอะอยู่แล้วนะหญ้าข้าวนกครับอันนี้เป็นกลุ่มใบแคบที่ยอดนิยม
ครับครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ต่อไปมากลุ่มของอ่าใบกว้าง
ใบกว้าง
อ่าใบกว้างก็ตั้งแต่ผักปอดนาเทียนนาสนูคางคกไมยราบ
อืม อืม อืม
นะพวกนี้ยาพวกตระกูล บางตัวนี่กำจัดไม่ได้ที่มีกลิ่นเหม็นๆเนี่ยฆ่าโนหินโนแดงฆ่าไม่ตาย
อืม ครับ ครับ
ไมยราบก็ฆ่าไม่ตายต้องสามพลังบวกเท่านั้น
อืม
ที่จะกำจัดสโนหิน
อืม
สโนแดง
อืมอืม
ไมยราบกระเฉดบก
อืม อืม
นะครับอันนี้ต้องสามพลังบวกอย่างเดียวเท่านั้นส่วนกกก็พวกกลุ่มไข่เขียด
อ่า
หังกา
อ่า
นะครับผือนาพวกอะไรพวกนี้
ผือหน้าผือน้อยๆผือใหญ่ผืออย่างต่างเนี่ย
อ่าครับ
ผือต้นเล็กๆเออนี่นี่
อ่าพวกต้นเล็กๆนะครับอันนี้พวกต้นเล็กนี่
ระบาดมากปีปีที่ผ่านมา
อ่าครับนี่ก็สามพลังบวกถ้าต้นไม่ใหญ่มากเก็บได้หมดเลย
อ๋อครับครับ
ครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายเถาเลื้อยยัน
อ่า
เครือตดหมูเครือตดหมา
ตระกูลเครือต่าง
อ่า ต้นขัดมอนอันนี้ใบกว้างนะลืมอีกตัวหนึ่งขัดมอนต้นแข็งๆนะครับ
อ่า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  อ๋อ
อันนี้ต้องสามพลังบวกอย่างเดียวเลยอาจารย์นี่ก็คือหญ้าในนาข้าวมีเยอะมากสมปิเลยเอาง่ายๆสมปิเลย
อ่าครับ อืม สามปีอ่าครับ
เพราะฉะนั้นตัวที่จะกำจัดได้สมปิขนาดนี้ได้มีอยู่ตัวเดียวคือ สามพลังบวก
สามพลังบวกครับผมพี่น้องครับอ้าว
เท่านั้นครับอาจารย์นี่ชุดนี้เลยครับ
ชุดนี้เนาะ
อ่านี่นะครับสามพลังบวกเลย
อ้าวครับผมเอาตอนนี้
นะครับ
มียาตัวไหนบ้างสำหรับสามพลังบวกของเรา
อ่าครับทีนี้เรามาดูว่าสามพลังบวกประกอบไปด้วยยาอะไรบ้างตัวแรกเลยนะครับ โพลีบีทนี่นะครับโพลีบีทนะครับตัวนี้
นี่พี่น้องครับนี่ ขวดสีเขียวนี่ครับพี่น้องครับ
อ่าครับตัวนี้ฆ่าหญ้าใบแคบครับอาจารย์
อืมนี่เนาะ
อ่าอันนี้ใบแคบก็เป็นพวกก้องแขนหญ้าข้าวนก
อืม
หญ้ากอแดงหญ้าเดือยหญ้าก้านธูปนะฮะแล้วก็หญ้านกสีชมพู
อันนี้คือกำจัดหญ้า
ใบแคบ
ใบแคบนะครับผมเนาะที่เรากล่าวถึงไปแล้วนะ
อ่าครับอ่า ครับส่วนหญ้าใบกว้างนะครับตัวนี้ชื่อคาเพอร์
คาเพอครับพี่น้องครับ
นะครับคาเพอร์ที่เด่นที่สุดก็คือสโหนหิน สโหนแดง ไมยราบ ก้นบึ้ง
อืม
ปีกแมงดา
อืม
นะครับซึ่ง สโหนหินนี่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับสโหนหินต้นที่ว่าแข็งๆนะครับรถเกี่ยวเจอแล้วไม่อยากจะเกี่ยวให้เลยมันเหนียวมากๆเลยนะครับแล้วก็ไมยราบก็เหมือนกันต้นก็เหนียวก้นบึ้งที่ใบเหมือนถั่วลิสง
ครับ ครับ อ่า อ่าอ่าถั่วลิสงนา
บางคนว่าเอ้าใครเอาถั่วลิสงมาปลูกหรือบางคนเรียกว่าถั่วลิสงนา
อ่าอ่า อ่าถั่วลิสงนา
อ่าอีสานเรียกก้นบึ้งอ่า
ก้นบึ้งใช่ใช่ใช่
ใบเหมือนถั่วลิสงเดะเลยแต่ไม่มีหัว
อ่าอ่าอ่า ครับ
อ่าอันนี้นะก้นบึ้งแล้วก็ปีกแมงดา
สีแมงดาคือ
อ่าปีกแมงดาก็คืออ่าบานไม่รู้โรยป่า
อ๋อ
อ่าพวกบานไม่รู้โรยป่า
อ๋ออืมอืม
ครับแล้วก็พวกผักปราบนา
อืม
อ่าใบมันจะเป็นนิ่มๆนะเลื้อยเป็นปล้องไปเรื่อยๆ
อืม อืม อืมอืม
นะครับนี่ก็คือต้องใช้คาเพลินแล้วก็พวกใบเทียนนา
ครับ
นะพวกใบ ยางนาที่ต้นมียางขาวๆมา
ครับ อ๋อใช่ใช่สรุปแล้วก็คือใบกว้าง
อ่าใบกว้างและเถาเลื้อย
สู้อย่างสู้แนวนี่
อ่าต้องคาเพอเท่านั้น
แล้วเอาเถาเลื้อยก็ตัวนี้
ต้องใช้ตัวนี้อ่าเถาเลื้อยต้องใช้คาเพอ
อ่า ครับผมครับครับครับเอาสรุปแล้วก็คือใบกว้างกับเถาเลื้อยตัวนี้
อ่าครับนี่แหละ อ่าใช่ครับผม
ส่วนใบแคบกับกกนี่คือตัวนี้
อ่าใช้โพลีบีทอย่างเดียวครับอ่าตัวสุดท้ายนะครับจำนวนสามพระเอกตลอดกาลนะครับอาวรกาดนี่แหละตัวนี้แหละเป็นหัวใจหลักเลยครับอาจารย์
อ่า อ๋อโอเค ครับ ครับเป็นยังไงครับ
อีกหนึ่งตัวเลย
อืมอืม
ว่าทำไมตัวนี้มีบทบาทสำคัญมากเพราะว่าเกษตรกรการฉีดยาแต่ละครั้งนี่เราเอาน้ำจากทุ่งนาเอาน้ำจากบ่อจากอะไรนี่ซึ่งอาจจะมีฤทธิ์เป็นน้ำกระด้าง
อืมอืม อืม อืม อืมอืม
เป็นน้ำด่าง
ครับ
นะน้ำด่างนี่มันทำประสิทธิภาพของยาเนี่ยลดลงนะพระอาจารย์
อืม
นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวอวอนกาดเนี่ยเป็นยาแก้น้ำกระด้าง
แก้น้ำกระด้าง
ใช่ครับเป็นแก้น้ำกระด้างทำให้ประสิทธิภาพยายังคงเดิม
อืม ครับ
นะครับยังเหมือนเดิมนี่ก็คือตัวอาวอนกาด
ครับ ครับ
ครับนอกจากแก้น้ำกระด้างได้นี่ยังเป็นตัวแพร่กระจายใบเสริมเพิ่มประสิทธิภาพได้ด้วยเพราะฉะนั้นใช้อวอนกาดไม่ต้องใช้ยาจับใบแล้ว
อื ม อืม
นะตัวนี้เป็นทั้งแก้น้ำกระด้างและจับใบในตัว
นี่ตัวนี้คุณสมบัติเนาะ
อ่าใช่ครับ อ่าครับ
รวมกันเรียกว่า
โพลีบิสสามพลังบวก
ครับผมสามพลังบวกครับพี่น้องครับ
อ่า อ่านี่นะครับชุดนี้เลยครับอาจารย์อ่าใช่ครับ
กล่องเป็นอย่างนี้เนาะ เอาอีกคำถามต่อไปครับเฮีย
ครับ
มีอายุการฉีดไหมว่าเราจะต้องฉีดช่วงไหนอะไรยังไงครับผม
อ่าได้ครับผมครับสำหรับอ่าสามพลังบวกเลยนะครับจัดเป็นยากำจัดหญ้าหรือเรียกกันว่ายาเก็บหญ้ายาฆ่าหญ้า
อืม อืม
ไม่มีฤทธิ์ในการคุมเลยครับอาจารย์
อืมอ๋อ
ตัวนี้ฆ่าอย่างเดียว
ไม่ใช่คุมแห้ง
อ่าไม่ใช่คุมแห้งไม่ใช่คุมเปียก
ไม่ใช่คุมค่าไม่ใช่คุมเปียกเออเออ
อ่าใช่ครับเป็นยาฆ่าอย่างเดียว
ฆ่าเลย
อ่าก็คือความหมายยาฆ่าคือไงให้ต้นข้าวสูงมาประมาณนี้ก่อนนะครับอาจารย์
อ่า
อ่าสูงมาประมาณสักคืบคืบครึ่งก่อน
อ่า
อ่าแล้วเราค่อยฉีดเก็บหญ้า
อ่า
อ่าฉีดฆ่าหญ้าเลือกฉีดเฉพาะตรงที่มีหญ้าเท่านั้นตรงไหนไม่มีหญ้าเราก็ผ่านไปไม่ต้องฉีด
อ๋อ ไม่ต้องฉีดหลักการหนึ่งไม่เปลือง
อ่าใช่ครับอ่า ครับ
สองก็คือไม่ทำให้ต้นข้าวเสียหายต่างๆเนอะ
อ่า อ่าใช่ครับ
อ่าใช่ไหมฮะ
อ่าครับทีนี้ในการฉีดเนี่ยการปรับหัวฉีดนี่จะให้ดีนะอาจารย์ต้องปรับหัวฉีดให้ละอองฝอยเป็นหมอก
เป็นหมอก
จะตายดีกว่าเพราะว่าถ้าเราหัวฉีดที่ปรับเป็นเส้นๆแรงๆนะเครื่องสะพายหลังนะ
อ๋ออ๋ออ๋ออ่าอ่า
เวลามันไปโดนใบหญ้าใบข้าวเสร็จปุ๊บนี่มันซึมเข้าไปในต้นยังไม่หมดมันไหลลงอาจารย์
อืม
มันจะเสียหาย
อ๋อ อันนี้นี่เรื่องเรื่องของการฉีด
เทคนิคการฉีด
เทคนิคการฉีดเนาะ
อ่าปรับหัวฉีดต้องเป็นละอองฝอย
ครับครับส่วนส่วนเรื่องอายุของข้าวเฮีย
อ่า อายุของข้าวนี่โดยเฉลี่ยแล้วประมาณหนึ่งเดือนขึ้นไป
น่าจะหนึ่งเดือนเนาะที่บอกว่าเป็นคืบอะไรต่างๆ
อ่าเป็นคืบนี่ก็คือหนึ่งเดือนขึ้นไปครับอาจารย์
เออถ้าถ้าถ้าอายุต่ำกว่าลงมาเนี่ยก็ก็ยังไม่แนะน
เรา เรายังไม่แนะนำให้ใช้
ำอีกส่วนหนึ่งก็คือหญ้าบางชนิดเนี่ยยังยังขึ้นมาไม่หมดยังขึ้นมามาไม่เออครับ
ยังขึ้นมาไม่หมดอ่าใช่ครับอ่าใช่ครับ
ดังนั้นนี่
รอให้ขึ้นมาหมดก่อน
หนึ่งเดือน
ครับหนึ่งเดือนหรือต้นหนึ่งคืบ
หนึ่งเดือนเป็นที่ตั้งหรือหนึ่งคืบเป็นที่ตั้งเออ
อ่าใช่ครับ เราก็เอาไปฉีดได้เลย
คำถามต่อไปครับเฮียสำหรับหนึ่งกล่องหนึ่งชุดของเรานี้
ครับ ครับ
ใช้ได้จำนวนกี่ไร่เท่าไหร่ฮะ
อ่าครับสำหรับสามพลังบวกนะครับหนึ่งกล่องเนี่ยใช้ได้อยู่สามถึงหกไร่
ครับ สามถึงหกไร่
อ่าใช่ครับ
อ่า
ที่ว่าสามถึงหกไร่ก็เพราะว่ายาสามพลังบวกเนี่ยเป็นยาเก็บหญ้า
อ๋อครับ
ฉีดเฉพาะที่มีหญ้า
อ๋อที่มีหญ้า
ตรงไหนไม่มีหญ้าเราก็ไม่ต้องฉีด
ไม่ต้องว่าฉีดไปครอบคลุมพื้นที่ไม่ต้อง
อ่าเราไม่ต้องปูพรมเลย
อ่าอ่า
อ่าเลือกฉีดเฉพาะตรงที่มีหญ้าเท่านั้น
อ่า อ่า
เพราะนั้นถ้าหญ้าใครที่ไม่หนาแน่นไม่เยอะมากอาจจะได้ถึงหกไร่เจ็ดไร่
อ่า อ๋อ
แต่ถ้าใครหญ้าเยอะๆเต็มพื้นที่เลย
อ่าอ่า
ยังไงต้องฉีดปูพรมก็ประมาณสามไร่กว่าอ่าสามไร่สี่ไร่
อ่าปู อ๋อครับ สรุปแล้วคือสามถึงหกไร่ครับพี่น้องครับผมเนาะ
อ่า อ่าใช่ครับผมครับ
เอาครับเฮียสำหรับท่านใดที่มีความสนใจครับอยากจะได้สามพลังบวกตอนนี้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนาของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยที่ได้ครบอายุแล้ว
ครับผม
หนึ่งเดือนรวมทั้งความสูงเนี่ยหนึ่งคืบแล้ว
ครับ ครับ
รวมทั้งพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเพิ่งหว่านไป
ครับผม
รวมทั้งพ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่หว่าน
ครับ
ไปเตรียมตัวไว้เพราะอีกสักหน่อยเนี่ยขาดตลาดนะครับผม
โอ้ได้เลยครับ
ติดต่อที่ไหนอะไรยัง
สำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะได้
ครับ
สามพลังบวกไปใช้ในการกำจัดวัชพืช
ครับ ครับ
ในข้าวนาปีนะครับ ทั้งพื้นราบ ทั้งเนินเขาทางภูเขาทางภาคเหนือทางภาคใต้หรือทั่วประเทศไทยนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ทางออนไลน์นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่